อาจจะได้อยู่ดอกเนาะพี่น้อง
กราบนมัสการพระคุณเจ้าอยู่วัดครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ เอาเปเจจอยในหอยเสียงมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเป็นยามเช้าได้อครับมาส่องเบิ่งเห็ดเขาเจ้าว่าเห็ดไข่กับเห็ดละโงกออกหลายหลายว่าซั่นก็เลยได้ข่าวก็เลยพากันมาส่องเบิ่งครับแม่นความเพิ่นว่าครับผม นี่ครับสองดอก ประเดิมรอบแรกเลยครับผม รอบแรกแหกมาน สองดอกจุงูครับกำลังอุจุอิจิครับผมกำลังมันบานเลยครับผม แหกมานครับสะสมแต้มไปเรื่อยๆครับผม ยามเช้าเด้อครับบ่แม่นยามแลงมื้อนี้ดงไม้พร้อม ครับ โอกาส โอ้ย นี่อีกดอกหนึงครับ นั่นหน่อยเสียงเพิ่นเนียมไว้หรอกว่า นั่นเฮ็ดทานอีกโอ้สองทานบ่ ครับผม
โอ้
ไปสะสมแต้มไปเรื่อยๆพี่น้อง
เอาใหม่
ทานหยังหน่อยทานเลือด เอาอยู่บ่เจ้า
เห็ดทานพี่น้อง
บอกว่าก็จะเก็บแต่เฮ็ดทางกูก็ทิ้งไปทางทางมันตันแล้วมันแดงไปทางทางอะแม่ มันทานหยังกัน
แล้วกำลังเอา เก็บโลด นี่ดิ โอ้พี่น้อง พี่น้องพี่น้อง เห็ดทาน นี่ค่ะ เสามากกะหาเห็ด แรงมากกะหาเห็ด สวยมากแน่กะขายของพี่น้อง โอ้ยชีวิตแม่ค่ะ โอ้แตกซ้ำ เป็นหนึ่งกินกับตำบักฮุงพี่น้อง หนึ่งกินกับตำบักฮุงเต็มกระตาละ4-5 ดอก ไปหาหมองอื่นกัน เห็ดเฟิงพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง ละโงก <laughs> ผ่านเสียงเพิ่นเห็น ในหอยเสียง โอ้อันนี้เฮ็ดทานบ่ โอ้ย ดอกง่ายแฮะ พี่น้อง โอ้ หลังแหล่จ้ะ หลังแหล่ สองดอก ไข่อหย่างละพี่น้อง แต่ไข่น้อยๆพี่น้อง อาจจะได้อยู่ดอกเนาะพี่น้อง เอาเบิดครับพี่น้อง เออ หัก ขาดพี่น้อง ป่าเห็ดไข่ พี่ เฮ้อ โอ้ย อ้ายเขาเห็นเห็ดอยู่ ป่าเห็ดไข่นี่ พี่น้อง เห็ดไข่ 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 พี่น้อง หม่องเดียวเด้อค่ะนี่ หมุนไปหมุนละกลับไปกลับมาอยู่นี่ล่ะ หม่องเดียวค่ะ โอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น นี่ เดี๋ยวเรากระตาก่อน นี่ ป่าเดียวเด้อค่ะนี่ บ่ได้ไปไสเลย นี่ ดอกน้อยๆ นี่ โอ้ย ป่าเห็ดไข่ พี่น้อง เห็ดปวกดอกเดียว โอ้ โอ้ หัก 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 ไข่มันปกไว้ เห็ดเกียพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเห็ดละโงก
เอ้า คือว่าจังซี่วะนี่เด้ไข่มัน นี่ไง โอ้ย เลยก็ไปตกผงเฮ็ดด้วยขามาทัดด้วยนี่แบบจุ้มๆข่อยบ่เอาเลย โอ้ย อะไรนี่อะไร อุ้ยตีน
ไปเฮ็ดละโงกก่อนให้จังอันนี้
โอ้ยมัน ตื่นข่อยก็บ่เคยพ้อเห็ดอีขาว
เห็ดถ่านข่อยกินบ่ได้มันเลือดมันสิได้เอาถิ่มซะบ่ล่ะ เก็บมา โอ้ เก็บถิ่มเบิดเด้อพี่น้องเอ้ยเห็ดถ่าน ข้างในถ่าน บ่ฮู้ว่าถ่านอีหยัง งามงาม โอ้ยเสียงเอาอยู่บ่นี่
พออยู่แล้วครับพี่น้องพี่น้อง พี่น้องโอ้ยอย่าปากดังครับ เห็ดละโงกครับผมไข่เห็ดละโงก ไข่เป็ดเลยนี่ พี่น้องไข่ยังไง ครับผมเห็ดละโงกกินคือกินน้อยหนึ่ง อีกไข่หนึ่งครับพี่น้อง เห็นบ่คุณให้พี่น้องเบิ่ง อีกไข่หนึ่ง ปาดเลิกหลวด เอาสองไข่โอ้ หามเอ้ยมันส่วนกัน ไม่เห็น อีหยัง นี่หมูนี่ปกไว้นี่ พออยู่แล้วครับพี่น้องเห็ดเกียครับผม เห็ดเกียเห็ดเกียเกียใหญ่ๆครับผม ครับผมเห็ดเกียเด้อพี่น้องบางคนก็เอิ้นเห็ดขี้เถ้าครับผม นี่แหละวิธีอีสานบ้านเฮาครับผม หาได้ก็ไปแกงสู่กันกินพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา ไป แล้วสมแต้มต่อไปพี่น้องมันสิสวยหม้อก๋วยเตี๋ยวพันธุ์ตั้งอยู่เด้อเอาปีก็ได้
ก็เลยละพี่น้อง เอาได้เท่าที่เอาได้นั่นล่ะ โอ้ย
ครับ จากภารกิจการเก็บเห็ดยามเช้าของเอาเปียเจจอยในหอยเสี่ยงมื้อนี้ก็เป็นที่น่าพอใจครับผมผ่านอยู่ เห็ดก็ค่อนข้างออกหลายคนก็กำลังแห่มาครับผม ก็สิได้ไปแกงสู่กันกินล่ะ สุดท้ายนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้มาปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน FC สู่ผู้สู่คนให้มีแต่ความสุขความเจริญกินแซ่บกินนัวกินลาบงัวขัวไก่ต้มปลาคอใหญ่ สุดท้ายนี้เอาเปเจจอยน้อยเสี่ยงขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ